ไปดูคดีอุกอาจในพื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ลูกกำนันจะไปหาสาวจะรับสาวไปกินข้าว แต่พอไปถึงใกล้ๆบ้านสาวเนี่ยปรากฏว่าเจอเจ้าถิ่นใช้ไม้มาทุบรถ เอาท่อนไม้มาขวางแล้วก็มีการไล่ยิงเกือบ 10 นัดนะคะ ล่าสุดนั้นก็มีความคืบหน้าแล้วด้วยต้นสายปลายเหตุเรื่องนี้ เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณไพศาลรัตนบันเทิงในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
เป็นภาพขณะผู้เสียหายขับรถกระบะหนีตายพุ่งชนท่อนต้นมะพร้าวขนาดใหญ่และกิ่งไม้ที่ชายสองคนนำมาขวางถนนไว้จากนั้นมีเสียงปืนดังไล่หลังมาอีกเกือบ10 นัด โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยวัดขวัญดำเนินหมู่ 7 ตำบลศรีสุราษฎร์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมาขณะผู้เสียหายขับรถเข้าไปในซอยไปรับหญิงสาวคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักเพื่อพาไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปในซอยมีวัยรุ่นสองคนเดินถือท่อนไม้อยู่ข้างถนนเมื่อรถวิ่งผ่านไปก็ใช้ไม้ทุบกระจกหน้าแตก คนขับตกใจเร่งเครื่องหนีเข้าไปในซอยแต่เป็นทางตันจึงกลับรถออกมาก็ถูกวัยรุ่นทั้งสองคนช่วยกันนำท่อนไม้เศษกิ่งไม้มาขวางอย่างในคลิปและใช้ปืนกระหน่ำยิงกระสุนถูกแขนบาดเจ็บและเฉี่ยวศีรษะไปถูกพนักพิงด้านหลังรอดหวุดหวิด ด้วยความตกใจคนขับจึงขับรถหนีข้ามจังหวัดไปขอความช่วยเหลือกับพ่อที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ลูกชายโทรเข้ามาเมื่อตอนทุ่มครึ่ง หนีมาจากดำเนินมาที่โรงพักอัมพวาผมก็มาที่เกิดเหตุแล้วก็มาเห็นสภาพรถเป็นอย่างนี้ครับ ก็ได้สอบถามลูกเบื้องต้นว่าโดนไล่ยิงมาจาก ในซอยฝันดำเนิน
ลูกกระสุนประมาณกี่รอยตรงไหนบ้าง
ก็ประมาณ6 รอยครับสายฝ่าเลย เหมือนกับยิงตั้งแต่ขาเข้าอ่ะแล้วก็ลูกชายเข้าไปกลับรถข้างในซึ่งเป็นรอยตัน แล้วก็กลับรถออกมาก็ยิงซ้ำยิง ทะลุกระจกหลังมาข้างหน้า
วันนี้ผู้เสียหายลูกชายกำนันตำบลท้ายหาดจังหวัดสมุทรสงครามเข้าแจ้งความที่สภ.อัมพวาตำรวจจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางเข้าสวนมะพร้าวมีบ้านเรือนของชาวบ้านเพียงไม่กี่หลังเบื้องต้นพบปลอกกระสุนปืนและหัวกระสุนปืนขนาด9 มม.ตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ขณะที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่แกะรอยกล้องวงจรปิดหาตัวผู้ก่อเหตุ เบื้องต้นพอรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับ ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องชู้สาวเป็นชนวนเหตุ ไพศาล รัตนบันเทิงประเด็นเด็ด7สี รายงาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ